สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวสำหรับชาวไร่อ้อยเช่นเคยนะคะ ซึ่งฤดูฤดูหีบอ้อยปี หกหกทับหกเจ็ด ของโรงงานน้ำตาลในประเทศไทยนะคะ ทั้งหมดเลย ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเจ็ด แห่งนะคะ ขออภัยด้วย เริ่มต้นตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือวันนี้นะคะ ได้เวลาที่ต้องทำงานอย่างใกล้ชิดระหว่างพี่น้องชาวไร่อ้อย เกษตรกรชาวไร่อ้อย แล้วก็หน่วยงานราชการ พร้อมทั้งโรงงานน้ำตาลเพื่อให้งานสำเร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปการนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างก็คือ หนึ่งเลย ราคาอ้อยขั้นต้นปี หกหกทับหกเจ็ด นี้นะคะกำหนดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทต่อตัน ค่าความหวานอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดยี่สิบ สตางค์ต่อกิโลต่อ หนึ่ง ซี ซี เอส นะคะ สูงกว่าในอดีตที่ผ่านมาในอัตรายังไม่ได้รวมค่าอ้อยขั้นสุดท้ายก็คือเงินตามนะคะ สองเลยก็คือเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายของปี หกห้าทับหกหก ก็คือปีที่แล้ว เขตได้มากที่สุดได้ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า บาทต่อตัน เพิ่มจากราคาอ้อยขั้นต้นถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทต่อตันค่ะ ซึ่งโรงงานน้ำตาลก็ได้ทยอยประกาศจ่ายก่อนหน้ามีราชกิจจานุเบกษานะคะ ก็คือโรงงานหรือว่าบริษัทน้ำตาลต่างๆ มีการสำรองจ่ายเงินอ้อยขั้นสุดท้ายให้นะคะ สาม เงินช่วยเหลือค่าตัดอ้อยสดนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตัน ปี หกห้าทับหกหก นะคะ ก็คือปีที่แล้วนั่นแหละค่ะ คาดว่าจะโอนเงินนะคะ เข้าบัญชีชาวไร่อ้อยเร็วสุดปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ หรือว่าช้าที่สุดเลยก็ไม่เกิน สอง สัปดาห์ของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ